ขยันทำงานสู้ชีวิตอย่างเข้มแข็งทำให้เน็ค นฤพลลูกทุ่งอารมณ์ดีจากค่ายแกรมมี่โกลด์มีชีวิตที่ดีขึ้นมากๆอยู่สุขสบายล่าสุดเมื่อวานนี้เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมาเน็ค นฤพลทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่งบ้านหลังนี้ทุ่มเงินกว่า 1.8 ล้านบาทขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ 90764 ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เน็กโพสต์รูปพ่อกับแม่น้องชายหน้าบ้านหลังงามต่อมาเผยกับทีมข่าวลูกทุ่งว่าเป็นบ้านหลังแรกครับสร้าง 7-8 เดือนไม่ได้จ้างผู้รับเหมาเป็นช่วงที่หมู่บ้านคือพ่อเน็กเป็นผู้รับเหมาอยากคุมเองดูแลเองเลยใช้เวลาหน่อยอยากได้งานดีๆซึ่งก็หมดงบไปเยอะอยู่ซึ่งก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าบานปลายไปหน่อยหมดเกือบ2 ล้านบาทบ้านก็จะเป็นทรงโมเดิร์นแต่ว่าแบบบ้านจริงๆก็จะไม่ได้กว้างมากซึ่งทั้งหมดนั้นจะเรียกบานปลายก็ไม่ใช่ก็ต้องเรียกว่าเป็นไอเดียความคิดของคุณพ่อที่ได้ร่างแบบต่อเติมจากแบบบ้านเดิมเพื่อให้บ้านนั้นครบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นและมีความสวยงามดูแล้วซับซ้อนมากกว่าแบบเดิมครับซึ่งทางทีมข่าวก็ได้ถามอีกว่าทำบุญบ้านเชิญใครมาบ้างครับเน็กก็ได้ตอบว่าทำบุญวันนี้นักร้องก็มีแต่มินตราไม่ได้เชิญใครเลยตามสถานการณ์โควิดบอกคนในหมู่บ้านตอนเย็นก็นิมนต์พระเจริญพระพุทธมนต์พรุ่งนี้ตักบาตรตอนเช้าก็ขึ้นบ้านใหม่ไม่ได้มีพิธีสู่ขวัญจัดง่ายๆครับหลังนี้ก็สร้างให้พ่อกับแม่คือบ้านหลังเก่าจริงๆนั้นเป็นบ้านของคุณน้าแต่สร้างในที่ดินของเน็กทางทีมข่าวก็ได้ถามเพิ่มเติมอีกว่าเห็นไปไหว้แก้บนศาลศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านด้วยซึ่งเน็กเองก็ได้ชี้แจงประเด็นนี้ว่าไหว้อีปูไหว้ศาลปู่ตาชัยมงคลซึ่งคุณพ่อเองก็ได้บนไว้ก่อนที่จะปล่อยเพลงเจ็บสำฟ้าบอกท่านว่าลูกจะปล่อยเพลงขอให้เพลงนี้สำเร็จซึ่งผลก็ออกมาเกินคาดทางคุณพ่อก็เลยไปไหว้แก้บนศาลศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านครับซึ่งศาลนี้เป็นศาลปู่ตาชัยมงคลคนในหมู่บ้านนับถือเวลาลูกใครจะสอบอะไรก็จะมาบนท่านพ่อผมก็บนว่าขอให้เพลงเจ็บสำฟ้าได้20 ล้านวิวซึ่งตอนนี้ก็จะ30 ล้านวิวแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาแก้บนและก็ขอพรศาลปู่เรื่องขึ้นบ้านใหม่ด้วยก็แก้บนด้วยเหล้าขาว1ลังหัวหมู3หัวผลไม้ตามประเพณีครับเรียกได้ว่าความพยายามนั้นไม่เคยทำร้ายใครและในวันนี้กำลังผลิดอกออกผลจากเด็กที่อาศัยอยู่บนบ้านคนอื่นณปัจจุบันนี้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อยรวมถึงคุณพ่อคุณแม่นั้นก็สุดภูมิใจในลูกชายคนนี้และที่สำคัญความรักก็ไปรุ่งโรจน์ด้วยในช่วงนี้ครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปณีกันด้วยแล้วข่าวปณีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ